นิทานพื้นบ้าน ผีเฝ้าไหทองคำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กกลางป่า ชาวบ้านเล่าว่า ใต้ต้นไทรใหญ่ มีไหทองคำฝังอยู่ เป็นสมบัติของหญิงสาวผู้ถูกหลอกให้ฆ่าตัวตายเพราะความรัก นับแต่นั้นวิญญาณของเธอก็วนเวียนเฝ้าไห ไม่ยอมให้ใครแตะต้อง วันหนึ่ง ชายหนุ่มต่างถิ่นผ่านมา เห็นต้นไทรใหญ่ก็เกิดความโลภ เขาเริ่มขุดดินหวังจะได้สมบัติ ทันใดนั้น เสียงร้องไห้สะเทือนใจดังก้อง และร่างหญิงสาวในชุดขาวเปื้อนโคลน ก็โผล่ขึ้นจากดิน ชายหนุ่มวิ่งหนีแทบไม่ทัน ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ต้นไทรอีกเลย คนเฒ่าคนแก่จึงสอนลูกหลานว่า อย่าโลภในของที่ไม่ใช่ของเรา และอย่ารบกวนวิญญาณผู้เฝ้าสมบัติ